กลัวตำรวจ
แหม
กลัวตำรวจจับ
พี่กลัวตำรวจจับพี่กล้ามากนะ
เราจะไม่ทำร้ายใครเราจะค่อยๆขับ ซิลินใส่ร้ายพี่ขับไปชนแล้วก็มาโบยพี่
หลักฐานมันคาตา จริงนะ ไม่แล้วไอ้ช็อตจังหวะที่แบบเขาแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบอะไรนะ จะแบบ เรียกคนมาแบบแจ้งความเราอ่ะคือช็อตนั้นก็คือแบบ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เอาอีกแล้วพี่ตีเขาตายเลย
ชิบหายแล้ว
พี่หายแล้ว
หนีก่อน
Run.
ชิบหายแล้ว
อะไรอีกแล้ว พี่ไปแล้วพี่ตีมาแล้ว พี่เหลือแล้ว
ใครเอาแล้วก็มายืนกลางถนนน่ะ
อ้าวแล้วใครมันเปรี้ยวยืนกลางถนนวะ
ชิบหายแล้วเขาตายเลย โอ้
ใส่บิลเลยครับหลอดหมด
หลอดหมดครับใส่หลอดเลย
เอาง่ายพี่ผมด้วยครับ
คือให้กูเบิกข้าวอีกไอ้สัตว์
หลอดหมดครับหมอเขาหลอดหมดครับหมออย่าชุบนะ
หลอดหมด
เขาละเมอครับเขาละเมอเขาตายอยู่ครับถูกต้อง
สวย
ไอ้สัตว์เหี้ยจริง แล้วกูโดนค่าชุบอีก300
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดครับผม เฮ้ยเขาชนใครอะไรทำอะไรกูเมื่อกี้เขาชนกูเหรอ
พี่เมื่อกี้ผมเห็นพี่วัดกับใครไม่รู้วัดกับท้องถนนเมื่อกี้เนี่ยแล้วเขาก็หนี
แม่งชนแบบทรงกีคาร์แมวอะไร
เขาใส่หน้ากากแล้วก็หายไปพร้อมกับนินจา
ใช่เหรอ
รถสี
แล้วเขาก็
รถสีฟ้า
แล้วเขาก็หายไปกับลมหนาวพี่ไร้ซึ่งวี่แววพี่ไม่มีแม่คำบอกกล่าวอะพี่ ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงอะพี่ แต่พี่ก็ยังรอเขาอยู่ที่เดิมใช่ไหมล่ะพี่ ถึงไม่มีวันได้เจออะ
หล่อวะสองคันเนี้ยหล่อวะ
หล่อเลยพี่
คนหล่อ
ทรมานเหลือเกิน
คือสีดำคนหล่อ
อุ้ยเลือดเขายังติดหน้ารถเราอยู่เลย เลือดเขายังติดหน้ารถเราอยู่เลย
ไม่แต่คือพี่จะไม่กลับไปขอโทษเขาหรอ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่โตอีกไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิเขาเป็นใครเนี่ย
อุ้ย ไม่รู้ แต่เขาตายเลยแต่เราก็พี่เห็นพวกเหมือนได้ยินเสียงพี่อาเธอร์เหมือนแบบพวก UF อ่ะ ใส่ชุด UF อ่ะวิ่งไปหาคนนั้นน่ะที่สลบอ่ะแต่พี่ก็มองไม่ชัดอะแต่เห็นว่าเป็นเสื้อพวกพี่ พวกพี่ชายพี่อาจจะทำยังไงดี เขาแต่ว่าเขายืนกลางถนนน่ะแล้วรถมันก็เบรกไม่อยู่อ่ะพี่จะเอารถไปเก็บกาลาดอ่ะเอาไงดีอ่ะ
นั่นนะดิเอาไงดีเนี่ย พี่ถ้าพี่เอาโอ้โห ชายพี่เหรอ
เออเอาไงดีอ่ะ ซีลีน ขับพาไปแล้วบอกว่า <laughs> พี่รู้เท่าพี่ <laughs> น้อง
ไม่หนูไม่ไป
ซีลีน
หนูไม่อยากไป
ขับไปขอโทษ
พี่ลองโทรหาพี่ชายพี่ก่อนไหมเผื่อไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่รู้ว่าพี่เห็นมีเสื้อ UF เต็มเลย
สรุป ชิบหายแล้วไง
ซีลีนพี่มือ
เราเป็นอะไรวะพี่วันนี้เราดวงไม่ดีเราต้องไปทำบุญนะ
พี่มือ
ทำบุญไหม จะเหม่ออะไรอะมา
โอ้
เอางี้ เอ๊
เขาทำงานอะไรเนี่ย
พี่โทรหาเพื่อนพี่พี่โทรหาพี่ชายพี่ก่อนว่าใช่หรือเปล่า
ไม่เอา
แล้วถ้าไปแล้วเขากระทืบเราล่ะ
เขาคงไม่กระทืบหรอกมั้ง
ก็จริง
มันเห็นโรงพยาบาลปะวะตรงเนี้ย เราแอบแอบมองก่อนไหมเอาไงดีอ่ะหรือเราไปเอารถไปเก็บแล้วเราเปลี่ยนเป็นแมงกาไซขับไปดูไหม เฮ้ยเอารถไปเก็บนู่นกระหลักข้างหลังกระหลักข้างหลัง
ได้ ไปเก็บโรงพยาบาลเนี่ยแหละพี่
ไม่เอาไปเก็บตรงนี้รถมันเด่นเกินน้อง
มันเด่นอะไรแค่สีฟ้า
ไม่ เอาไปเก็บนู่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ให้หนูโทรถามให้ไหมหนูมีเบอร์พี่ชายพี่
ไม่ เอาไม่ถามไม่ถามอะไรทั้งนั้น
หนูกลัว แอนเก็บตรงไหนกระดาษเนี่ยเหรอ
หรือว่าจะไปขอโทษ
เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเนี่ย
เอาไงดี ไม่ใช่กลัวว่าแบบอุ้ยขับรถชนคน แอบมองก่อนไหม
เขาน่าจะจำสีรถไม่ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเขาไปแล้วไปหมดแล้ว
โอ้เขาไปแล้วเหรอเอาไงดีพี่ติมคิดว่าใช่ไหมถ้าใช่ลองโทรไปขอโทษเขาไหม
ไม่รู้อะ เก็บไว้ตรงนี้ <coughs> เก็บรถ
เก็บเลยไม่ได้ไม่ใช่รถหนู
เว้ย ถ้าตอมอมันคิวเยอะปะ
จบแล้วแผนตกปลาเรา
โอ้เยอะชัวร์ ก็ไปซื้อเหยื่อมาดิ โอ้แบบมันไม่โหลดอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ อืม
ลองอุ้มเข้าข้างในหน่อยดิ
ได้
ว่ามันจะเห็นภาพ
พี่ปรับ texture แบบไหนอ่ะ
มันต้องปรับ
texture น้อยแล้วมันไม่เห็นนะดิบางทีอ่ะ
หรอลองปรับ
แป๊บนึงนะหนูดันเตียงก่อน
texture มันไม่เห็นหนูได้ยังไงน่ะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
ผมไม่อยากอยู่ในชีวิตพี่แล้ว หนูกลัว
กลัวอะไร
แล้วเราจะไม่ขอโทษเขาจริงๆอ่ะ
ขอโทษใครยังไม่รู้เลยว่าใคร
ก็ถ้าพี่หนูก็เห็นเสื้อฟ้าก็ลองโทรถามพี่ชายพี่ดู
แต่ไม่รู้นี่ว่าใคร
งั้นหนูโทรเอง
จะโทรทำไมเราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ถ้าเกิดเขาแจ้งเราล่ะ
จะแจ้งว่า
เขาตั้งใจขับรถชนคนให้ตายอ่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจเขายืนขวางถนนเอง ยืนตรงกลาง
ถ้าเกิดเขาไม่ยอมคนเหมือนตอนที่เราโดนตอนนั้นอีกเราจะทำไงแบบคนคนนั้นอ่ะ
มีใครมีรถยนต์มั่งช่วยชนให้หนูหน่อยได้ไหม
เราซวยร้อย อ้าว ทำไมรถเปลี่ยนสี
ขอบคุณครับ
อ้าวรถเปลี่ยนสีได้ไงอ่ะ
อ๋อป้าเคยบอกว่ามันต้องแต่งเองแต่งในร้านมันไม่เปลี่ยนมันไม่เป็นสีนั้น